AD Food จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับคนรักปลาแซลมอน ด้วย สี่ ชุดเซตปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ คัดสรรคุณภาพความสดสะอาดพร้อมส่งถึงมือคุณแล้ววันนี้ เริ่มต้นด้วยเซตหนึ่งซากุระซาซิมิ แซลมอนซาซิมิ สามร้อย กรัม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมวาซาบิโชยุ รับเพิ่มฟรี เซตของขวัญปูอัดเอไดพร้อมชีส สอง แพ็ค มูลค่า หกสิบแปด บาท เซตสอง ไคเซนซาซิมิ แซลมอนซาซิมิ ห้าร้อย กรัม ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมวาซาบิโชยุ รับเพิ่มฟรี เซตของขวัญแมงกะพรุนซอสกิมจิสูตรเข้มข้น หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง แพ็ค และ เอ บี แคป เนื้อปลาปรุงรสพร้อมชีส หนึ่ง แพ็ค มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เซตสาม ฟูจิซาซิมิ แซลมอนซาซิมิ หนึ่ง กิโลกรัม ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมวาซาบิโชยุ รับเพิ่มฟรีเซตของขวัญแมงกะพรุนซอสกิมจิสูตรเข้มข้น หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง แพ็ค และแซลมอนโอมากาเสะ หนึ่ง แพ็ค มูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท และเซตสี่ โอมากาเสะซาซิมิ แซลมอนซาซิมิ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมวาซาบิโชยุ รับเพิ่มฟรี เซตของขวัญแซลมอนโอมากาเสะ สอง แพ็ค มูลค่า สองร้อยห้าสิบแปด บาท จัดส่งพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล พิเศษส่งฟรี รัศมี ห้า กิโลเมตรจากบริษัท AD Food สนใจสั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ AD Food หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ AD Food Premium Food Good Service.